เรากำเนิดเกิดมาตั้งแต่ปี 2510 กำเนิดโดยปณิธานของท่านดร.สุข พุคยาภรณ์ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง นะครับมีความมุ่งหมายว่า ในช่วงเวลานั้นอยากเห็น ประเทศไทยมีนักเรียนที่จะได้รับการพัฒนาเพื่อที่จะไปเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศ สวัสดีครับ สถานศึกษาในเครือไทเทคก็เป็นสถานศึกษาที่ก่อตั้งมาโดยท่านดร.สุข พุคยาภรณ์ตั้งแต่ปี 2510 สถานศึกษาในเครือไทเทคมีตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงปริญญาเอกที่สำคัญของการจัดการอาชีวศึกษานั้น เราต้องเข้าใจประการแรกคือเข้าใจว่าผู้ปกครองและเด็กต้องการอะไรนำไปสู่กระบวนการในการจัดหลักสูตรและก็จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมประสบการณ์ที่จะเสริมสร้างให้กับเขาได้ว่าเขาเรียนแล้วเขาสามารถไปใช้งานได้เราตระหนักดีว่าเราจะต้องทำภารกิจต่างๆที่จะดูแลลูกของท่านให้เหมือนดูแลลูกของเรา
คุณภาพและคุณธรรม คือสิ่งที่เรามุ่งเน้นมาโดยตลอด เพื่อสร้างผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถทั้งวิชาสามัญและวิชาชีพ อีกทั้งยังมีวินัยและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม โดยวิทยาลัยมีหลักสูตรให้ผู้เรียนเลือกมากมายดังต่อไปนี้ สาขาวิชาการบัญชี จัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่ทันสมัย โดยมุ่งเน้นความเชี่ยวชาญ ภาษา และความสามารถในการใช้โปรแกรม ทั้งยังมีสถานประกอบการช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ให้ผู้เรียน จบไปเป็นนักบัญชียุคดิจิทัล
เรียนบัญชีไม่น่าเบื่อ มีแอปช่วยได้
สาขาวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว มุ่งเน้นการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ แก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ และการสื่อสารด้วยภาษาที่ 3 เสริมสร้างประสบการณ์ด้วยทักษะเฉพาะทาง จนสามารถไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์วิชาชีพระหว่างประเทศ
ที่นี่เราฝึกทั้งแบบไทยจีนสากล พร้อมเสิร์ฟทุกเมนูค่ะ
สาขาวิชาการคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานของระบบไปจนถึงความรู้เฉพาะทางต่างๆ ฝึกทักษะโดยการปฏิบัติจริง เพื่อสร้างความเชี่ยวชาญและพัฒนาไปเป็นมืออาชีพที่ทันต่อโลกดิจิทัล
เทคโนโลยีก้าวไกล เราพร้อมจะไปด้วยกัน
สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ มีการจัดการเรียนการสอนในด้านเทคโนโลยีระบบการขนส่ง การคลังสินค้า การนำเข้าและส่งออก เน้นการฝึกปฏิบัติจริงด้วยความร่วมมือกับสถานประกอบการอย่างต่อเนื่อง การวิเคราะห์ การวิจัย อีคอมเมิร์ซ และการวางแผนการตลาด คือสิ่งที่เรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนสาขาวิชาการตลาด และเพราะเราเชื่อว่าการได้ลงมือทำนั้นสำคัญ จึงมีกิจกรรมเสริมนอกหลักสูตรอีกมากมาย และทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้เรียนมีประสบการณ์และสร้างโอกาสการทำธุรกิจในปัจจุบัน
ทำอาชีพหลัก จัดอาชีพเสริม เพิ่มเติมต่อยอดธุรกิจ
ห้องปฏิบัติการต่างๆในวิทยาลัย มีไว้เพื่อเสริมทักษะเฉพาะทางให้ผู้เรียน ลองมาดูกันว่าห้องไหนน่าสนใจบ้าง วิทยาลัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแก่นักศึกษา เช่น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมหลากหลาย วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ มุ่งหมายที่จะสร้างนักศึกษาให้เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ มีความรู้ ความสามารถ ทักษะวิชาชีพ และประสบการณ์ พร้อมก้าวเข้าสู่สังคมที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ไว้ใจเราและเดินไปด้วยกัน วิทยาลัยเทคโนโลยีทักษิณาบริหารธุรกิจ